อันนี้อันนี้เป็นอันที่ซื้อจากสิงห์บุรีใช่ไหม นี่ครับมาจากสิงห์บุรีครับเพื่อนๆอ่อนไหมคุณ อืม นี่เอามาอันนี้มาจากกาญ มาจากกาญกี่บาท
มาจากการแพงกว่าสิงห์บุรี
แพงกว่านะเมืองท่องเที่ยวสิงห์บุรียี่สิบห้าบาทเองโลนึง กาญเท่าไหร่หกสิบ
อืม
อืม อ่ะเดี๋ยวมาดูฮะครูตั๊กจะหั่นแล้ว ทำยังไงต่อ
ค่ะคุณตั๊กก็ล้างไอ้นี่ค่ะต้มหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วเอามาล้างน้ำนะคะต้มหน่อไม้ใส่เกลือนะคะจนหน่อไม้เปลี่ยนเป็นสีนี้ค่ะ แล้วก็คุณตั๊กก็เอามาล้างอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้มัน ไอ้ ที่ขมๆน่ะไม่มีแล้วนะคะ
ต้มกับเกลือ
ต้มกับเกลือนะคะต้มธรรมดากับเกลือนี่แหละค่ะหน่อไม้เปลี่ยนสีจากสีขาวมาเป็นสีเหลืองนิดๆนะคะ
อืม
หน่อไม้อ่อนนะคะ นะคะ แล้วก็เทน้ำทิ้งแล้วก็จะ ราดเอ่อล้างน้ำอีกรอบนึงค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องโดโด้พาเที่ยวก็รู้สึกกินตามสบายนะคะครูตั๊กก็วันนี้กลับจากต่างจังหวัดพอดีก็ได้หน่อไม้มาเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ก็จะแกงจืดหน่อไม้ใส่กระดูกหมูนะคะใส่กระดูกหมูอ่อนนะคะเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะครูตั๊กเพิ่งจะทำแหนมเสร็จเมื่อกี้ก็เลยจะได้ทำอาหารทานเพราะว่า เอฟ ซี บอกว่าขอเมนูอาหารของครูตั๊กหน่อยครูตั๊กอ่ามีเวลาก็จะมาทำให้ดูนะคะวันนี้ก็คือแกงจืดหน่อไม้ไผ่หวานนะคะหน่อไม้ครูตั๊กก็ต้มใส่เกลือเรียบร้อยแล้วค่ะเปลี่ยนจากสีขาวๆมาเป็นสีเหลืองๆนิดนึงนะคะใส่เกลือนะคะแล้วก็เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากค่ะเกลือรากผักชีกระเทียมนะคะอ่าไอ้น้ำกำลังเดือดนิดๆพอดีนะคะครูตั๊กก็จะใส่เกลือ จะใส่เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ อ่าใส่เกลือหนึ่งช้อนชา ตามด้วยนี่ค่ะ กระเทียมรากผักชีแล้วก็พริกไทยนะคะอันนี้ กระเทียม กระเทียมบุบๆหน่อยนะคะ แล้วก็ จะมีพริกไทยนะคะพริกไทยเม็ดนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนนะคะพริกไทย แล้วก็คุณตั๊กก็จะใส่กระดูกหมูนะคะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากมีซอสนะคะกับเกลือแค่นั้นนะซอสปรุงรส จะใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวก็ได้ซีอิ๊วขาวก็ได้แล้วแต่เราชอบนะคะแล้วก็มีเห็ดหอมแล้วก็ไอ้นี่ค่ะผักชีโรยหน้าเห็ดหอมแล้วก็กระเทียมเจียวนะคะคุณตั๊กก็โขลกกระเทียมไว้เรียบร้อยอ่ะต่อไปคุณตั๊กก็จะใส่หมูนะคะ ใส่หมู ใส่หมูนะคะ หมูอ่อนครูตั๊กล้างเรียบร้อยเลยนะคะเนี่ยล้างดีล้างด้วยน้ำเกลือนะคะ แล้วก็ ไปทำแหนมก็เลยเอาหมูเนี่ยแช่ตู้เย็นหน่อย นะคะ ไม่ต้องให้มันเดือดมากนะคะน้ำ แล้วก็ต้ม ใส่เกลือนะคะ เพราะหน่อไม้เราสุกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตุ๋นกระดูกหมูไปนะคะ กระดูกหมูอ่อนนะคะ
โลหนึ่งเนาะ
โลหนึ่งนะคะ
อืมใส่ให้สะใจไปเลย
หน่อไม้อ่อนก็จะอร่อยหวานนะคะ ค่ะคุณตั๊กก็จะตุ๋นกระดูกหมูนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ตุ๋นไว้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็มาดูอีกทีนึงว่ากระดูกหมูให้กระดูกหมูเราเปื่อยก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่หน่อไม้ แล้วก็ปรุงรสใส่ด้วยนี่ค่ะเห็ดหอมที่เราแช่ไว้นะคะ น้ำเห็ดหอมมันจะหอมนะคะ เห็ดหอมแห้งนะคะ คุณตั๊กก็แช่ไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็ผักชีโรยหน้าตามด้วยกระเทียมเจียวนะคะ มันก็จะอร่อยนะคะ อ่าเดี๋ยวคุณตั๊กก็ตุ๋นไปก่อนนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ตั๊กขอช้อนฟองหมูก่อนนะคะ ฟองไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะหมูมันก็เราล้างสะอาดพอประมาณแล้ว แล้วก็เคี่ยวกระดูกหมูประมาณสามสิบนาทีเลยนะคะเนี่ย เราก็จะเอาหน่อไม้ใส่แล้วค่ะ น้ำใสแจ๋วเลย เราก็จะใส่หน่อไม้นะคะ ไม้อ่อนอ่อน
วันนี้ได้กินหน่อไม้สองจังหวัดนะ เมืองกาญจน์กับ สิงห์บุรี
หอมแห้งนะคะ ใครไม่ใส่ก็ได้นะใครไม่มีค่ะเพื่อนๆถ้าใครมีก็ใส่นะคะ
นี่มันมันแห้งอยู่ในถุงนานแล้วเก็บไว้
นะคะแล้วก็ต้มไปอีกประมาณสัก ยี่สิบนาทีนะคะ เราก็จะมาชิมรสนะคะ เราจะปรุงรสใส่ซอสปรุงรสค่ะ ตักขอชิม ว่ารสชาติเป็นยังไงเพื่อที่จะปรุงรสชาติลงไปนะคะ อืมนัวนิดนึงแล้วได้ที่อยู่ ตัดซอสลงไปนิดนึงก็อร่อยแล้วค่ะ แล้วคุณตั๊กก็จะเจียวกระเทียมโรยหน้านะคะ อ่าขอใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง อันนี้พอแล้วค่ะ ถ้าเราใส่แกงอร่อยแล้วค่ะได้ตัดตุนได้ที่ ตอนไอใส่ถ้วยค่อยโรยผักชีนะคะ ผักชีคุณตั๊กมันได้ที่แล้วค่ะ เราจะทำข้าวผัดแหนมให้พี่โดโด้ จะแกะเจียวกระเทียมด้วยค่ะโรยหน้า
อืมการแหนมสดๆให้ผมชิมทดลองเนาะ
อ่า อ่าตักพอเลยนะคะ เพราะว่ามันได้ที่แล้วค่ะ ลองชิมดูค่ะ เพื่อความที่ใส่ซอสลงไปนะคะ
ใครชอบเข้มข้นก็เติมซอสข้างนอกได้
อร่อยแล้วค่ะ อร่อยมาก ได้ค่ะ อร่อยเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคุณตั๊กก็จะเจียวกระเทียมโรยหน้าและก็ผักชีโรยนะคะ ก็เป็นแกงจืดได้รสชาติของคุณตั๊กเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงจืดหน่อไม้คุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆคุณตั๊กก็จะตักใส่หมูตุ๋นหมูจน หมูอร่อยแน่เลยเนี่ย เพราะว่ามันเปื่อย
นึกถึงหน่อไม้มันมี หน่อไม้แห้งๆที่เขาชาวบ้านเอามาทำแห้งเป็นเส้นๆนะที่เมืองกาญอ่ะ เอามาทำแกงหองแกงโบราณ เคยมี เอฟ ซี ไปดูคลิปเก่าแล้วก็บอกให้ผมทำอีก เดี๋ยวไว้ไปเมืองกาญแล้วหา ไอ้ หน่อไม้เส้นๆหน่อไม้เหลืองที่เขามาทำเส้นๆตากแห้งเนาะ
อ่าครูตั๊กก็จะใส่นะคะกระเทียมเจียวนะคะ ตามด้วยผักชีโรยหน้า
หน่อไม้สองจังหวัด
นะคะ แกงจืดหน่อไม้ดองครูตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะเพื่อนๆ
อืม
เพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะ แกงจืดหน่อไม้ไผ่หวานใส่กระดูกหมูนะคะ
หน่อไม้ ดูหมู
แล้วก็ได้ผัก มาจาก สิงห์บุรี ผักบุ้งนา แล้วก็ไอ้ดอกแครตามด้วยน้ำพริกปลาร้าสุกนะคะเนี่ยค่ะ
อืม
อืม
เพื่อน
นี่อันนี้เนี่ยจากที่ไหน
อืม อืม
ๆสิงห์บุรี
ค่ายบางระจัน
ไปบางระจัน
เอออาโดทานเลย
ทานเลย
ค่ายบางระจัน
ก่อนอื่นต้องทานน้ำพริกก่อน ชอบกิน
แต่ถ้วยนี้หน่อไม้ผสมกันนะฮะ
รวมกันนะคะ
หน่อไม้ตลาดสิงห์บุรีกับหน่อไม้
อืม
อ่า ที่เขาขายนักท่องเที่ยวกาญจนบุรีครับเพื่อน
อืม อืม เอาเลย
ๆโด มันหายร้อนแล้วมั้ง ทานได้เลย
เอาเลยเลย อืม
แซ่บ
อืม
ขออนุญาตเอาวาง เอาวางแบบนี้ให้น้ำมัน ไหลมาทางนี้ นี่ครับ อืม
เอาผัดแดงของพี่โดโด้เนี่ย
หน้าหน่อไม้เนาะสุดยอดเลย
อร่อย
เอาหมูหน่อย ของพี่โดแบ่งแบ่งไปตรงนู้นนะ
อืมพี่โดแบ่งแล้ว
เราจะได้กินเต็มที่ เดี๋ยว ตักจากถ้วยใหญ่ไปได้อีก หมูปัวหมูเปื่อย <laughs> หมูป่วย หมูเปื่อย เปื่อยยัง
แบ่งแล้ว
ว่าไป อืม
ร้านขายหมูเจ้านี้
อืม
ของดีนะ เจ้าเดียวกับที่ครูตั๊กสั่งหมูมาทำแหนมอะครับ
อืม
เขาทำสะอาดค่ะ สะอาดสะอ้านมาก
แล้ว
บอกยังไงได้หมดค่ะ
สวัสดีครับ
คือเราสั่งเขาไว้ได้เลยไว้ใจได้
สวัสดีครับ
เพราะว่าเฮียเออร์แนะนำมา ใช่ไหมเราจะสั่งเขา เขาบอกว่าอะไร เลือกหมูตรงนี้ ให้ล้างก่อน ล้างก่อนที่จะบด ล้างให้สะอาดก่อนแล้วก็ค่อย
ไปบอกเขาค่ะ
เออก่อนหน้านี้เสร็จแล้วใช่ไหมคุณ เนี่ย
ครับ
พรุ่งนี้เตรียมส่งที่ชัยภูมินะคะเนี่ย
นี่ชัยภูมิกี่ห่อในนี้กี่ห่อเนี่ย
ชัยภูมิ ตอนนี้ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบ
อ่า
ในถุงซิปล็อกอย่างดีกันกลิ่นนะ
อ่า
เนี่ยเสร็จเมื่อกี้นี้นะ เมื่อกี้ทำอยู่ตรงเนี้ย
เบาๆ
อ่า
ใช่ไหม
แอะแอะ
ทำเสร็จไปทำกับข้าว
ยี่สิบห่อค่ะ
อืม
แล้วก็ไปที่ซีคอนอีก
อันนี้ซีคอนตรงบางแค
บางแสนนะคะ
วันนี้ไหนนี่เท่าไหร่
ยี่สิบห้าห่อ
นี่ยี่สิบห้า
อืม
นี่ทำเสร็จเมื่อกี้นี้แต่ว่าเดี๋ยวกว่าจะถึงพรุ่งนี้
อืม ตรงนี้
ไปไปถึง อันนี้อันนี้ส่งเองนะ
อ่า
ส่งเองไม่ได้ใช้พึ่งเคอรี่
อืม
แต่อันเคอรี่เนี่ยอาจจะวันหรือสองวันก็พอดีเนาะ นี่วางให้เพื่อนๆดู
ไปเที่ยว
สั่งได้นะแต่ว่า เรารับออเดอร์จำนวนจำกัดนะฮะเพื่อนๆเพื่อคุณภาพ
อืม
เพื่อคุณภาพ
ไปเที่ยวมาก็มานั่งทำเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
ชิมให้ฟัง ซื้อของจากชาวบ้านบางระจันมาฮะเพื่อนๆ แล้วปลาร้านี่ของชาวบ้านบางระจันเหมือนกัน
อืม
เพื่อนๆใครยังไม่ดูคลิปลองติดตามดูคลิปนะฮะ ตลาด บ้านละจัน
อืม
ทั้งตลาดเขาใส่ชุดเป็นชาวบ้านบางระจันหมดเลยนะ
พูดเพราะมากค่ะ
แม้แต่การคำพูดคำจาก็เป็น
เจ้าคะ
คำพูดโบราณ
อ่าพูดโบราณ
อืม อืม
ผักบุ้งนาอร่อย
อืม
ปลาร้าสับใช่ไหม เรากินผักบุ้งนา
คือถ้าชอบทานผักกับต้ม
ใช่กินผักต้ม ปลาร้า เขามีหลายรสนะเนี่ยอันนี้เขาเรียกเป็นแบบอะไร
เผ็ดน้อย
เผ็ดน้อย แล้วเห็นมีอีกสองกล่องเป็นยังไง
อืมเผ็ดเยอะ
เผ็ดเยอะ
เผ็ดมาก
เป็นมีแบบกลิ่นแมงดาอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่ปลาร้า
ตาแดง
เข้าไป
อืม
อืม
ปลาร้าอร่อยเพื่อนๆหอม เขาทำแบบโบราณนะ ไปเห็นเขากวนนะกวนปลาร้า
ดูในคลิปมาฮะ เขากวนสดๆเลย กำลังทำสดๆในกระทะแล้วเราก็ซื้อเลย เอาหน่อไม้มากินก็ได้หน่อไม้อ่อนๆมาจิ้มน้ำพริกก็ได้นะ
มา
เมื่อก่อนคนโบราณโบราณคุณยายผม เห็นตอนแกกินแกก็กินอย่างนี้แหละ แกจะตักมา น้ำก็ซดไป ตัวหน่อไม้ก็ตักมา น้ำพริกจิ้ม ก่อนตอนเด็กๆไปเที่ยวบ้านน้าชาย ที่ปริงฉะเชิงเทรานะ เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยชอบกินน้ำพริกหรอกไปถึงแล้วแบบไปวิ่งเล่นไปเล่นน้ำจนเหนื่อยอ่ะ
วิ่งเล่นนะครับ
ก็ไม่มีอะไรกิน น้าสาวน้าสะใภ้ก็ทอดไข่เจียว ไข่เจียวเป็ดด้วยนะเพราะว่ามีเป็ดเลี้ยงอยู่หลังบ้าน แล้วก็ไปเอา นี่แหละไปถกผักบุ้ง
เป็ดไล่ อืมเป็ดไล่ทุ่ง
ถกผักบุ้งไปเก็บ
ปิดไฟ
ไปเก็บผักอะไรอยู่หลังบ้าน ไข่เจียวแล้วก็มีน้ำพริกเก่าๆเนี่ยมา ความหิวด้วยมั้งตอนนั้นยังเด็กอะอร่อยมากก็เลยกินน้ำพริกเป็นมาตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
อืมอืม อืมนะครับ
อะไร
อืม
ได้กินผักสะใจ
อืมอืม
ค่ะเพื่อน
ต้องถ้ากินมือนี่สะใจนะ
อืม
ๆทานน้ำพริกต้องทานมือ
จะเอามาอีกได้เนี่ย อ่ะเพื่อนๆครับ
พี่โจ้ฝากนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝาก
ครูตั๊ก พูดพูดเวอร์ชั่นใหม่ก็ได้เขาเบื่อ
เป็นกำลังใจ
ฝากกดไลค์กดเนี่ย
กดซับ
ฝากอะไรนะครับเป็นกำลัง
เป็นกำลังใจ
อ๋อเออ
ให้น้องโดโด้ด้วยนะครับ
ฝากเป็นกำลังใจอ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามป่ะ
ฝากเป็นกำลัง
ครับ
เป็นกำลังใจให้น้องโดโด้ด้วยนะครับ
ครับ
โดโด้กินข้าวผัดแหนมนะ
อ่าเลยนะฝากเป็นกำลังเลย
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โดโด้พาด้วยนะครับเจอกันต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ต้องพี่โดต้องพูดเลยครับพูดเลย
พูดเบาๆ
เดี๋ยวทำคลิป คือรอเปรี้ยวไม่ได้กิน
เปรี้ยว
เดี๋ยวรอเปรี้ยวแล้วก็กินสดให้เพื่อนดู
อืม
อืม